ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ห้าคำจำขึ้นใจ ท่องทุกวัน ป่วยก็หาย ชีวาวายก็รอด หลวงปู่หงษ์ให้ พลิกฟื้นชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ ให้เราท่านได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้ท่านได้ทำได้ถูกต้อง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ภาวนา บรรเทากรรม ลดเคราะห์ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ช่วงชีวิตบางครั้งบางคราว เราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงาน ข้องขัด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อย จนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้ มีความทุกข์ใจ ไม่สบายกาย รู้สึกรุ่มร้อน ยุ่งยาก บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์รุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตา วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์ บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาของตนเอง ด้วยการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาลาอรหัง นาลาอรหัง อย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไป อันดับแรก ก่อนจะภาวนา ให้ตั้งใจ สำนึก อำลา ต่อความผิดพลาดทั้งหลาย ทั้งมวล ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาในอดีต ขออำลา สิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจ จะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งปฏิบัติดี ด้วยการภาวนา เจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อน ให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญ ย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาให้ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด อันดีด้วยตนเอง แล้วกราบพระ แล้วจึงลงมือเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถ ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนาว่า นาลาอะระหัง นาลา อะระหัง นาลา อะระหัง นาลา อะระหัง จิตใจที่จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงส์สอนว่า การบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ขยันภาวนาให้มากๆ จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาตนเองให้กลับดี หากป่วยก็หาย หากจะชีวาวายก็รอด จะค้าขายก็มีคนดีมาซื้อ ดึงดูด มีคนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น ไม่มีเหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนา นาลาอะระหัง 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 วิธีภาวนาแก้กรรม หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย มหาโพธิสัตว์ พุทธคุณเป็นผลกับเฉพาะคนดี ศีลห้าให้รักษาอย่าผิดคู่ครองตน และเสน่หาคู่ครองของคนอื่น อย่าด่าแม่ หรือสัตว์ เลิกไพ่ไฮโล คาสิโน พาวิบัติ จะหากินติดขัด อย่าได้บ่น ขี้เกียจจนเหนื่อย ทุกข์มาก ยาก ไม่มี คำพูดไม่ดีจะเป็นไปตามปาก หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย ครูผู้ประสิทธิ์ประสาท ถ่ายทอดคาถาให้ศิษย์ทั้งหลาย โปรดตระหนักว่าคาถานี้จะเข้มขลังดังจิตประสงค์ แต่สำหรับศิษย์ผู้มีศีลธรรม เคารพบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์สมดังอานุภาพ อธิษฐานสัมฤทธิ์ผลเป็นปัจจุบัน ฉะนั้นศิษย์ของหลวงปู่หงส์ควรรักษาศีลห้า ละเว้นอบายมุขทุกชนิด ตลอดถึงมีปิยวาจา ไม่พูดดุด่าคนสัตว์ ด้วยคำไม่เป็นมงคล ล่วงเกินบุพการีผู้มีคุณ อาจทำให้ผลของคาถาลดน้อยตามกำลังของศีล ควรกตัญญูรู้คุณ สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอุ้มชู ด้วยรักษาพ้นจากทุกภัย ให้มีความสุข ความเจริญ เกิดมงคล สมจิตประสงค์ทุกประการ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ หรือพระครูประสาทพรหมคุณ เกจิดังเมืองสุรินทร์ แห่งวัดสุสานทุ่งมน ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ได้ละสังขารด้วยระบบไตไม่ทำงาน หลังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยโรคชรา ซึ่งหลวงปู่หงส์ป่วยด้วยโรคชรามานานหลายปีแล้ว โดยหลวงปู่เกิดวันพฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ มรณะคือวันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริรวมอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ซึ่งสร้างความโศกเศร้าแก่ศิษยานุศิษย์และชาวจังหวัดสุรินทร์ รวมถึงศิษยานุศิษย์ที่อยู่ทั่วประเทศเป็นอย่างยิ่ง โดยคณะศิษยานุศิษย์จะนำศพของหลวงปู่หงส์กลับมาประกอบพิธีทางศาสนา และขอพระราชทานเพลิงศพที่วัดสุสานทุ่งมน สำหรับหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ นับเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งของแดนอีสานใต้ โดยท่านมีความขยันหมั่นเพียร กตัญญู และบรรพชาตอนอายุ สิบแปด ปี ต่อมาอายุ ยี่สิบ ก็ทำอุปสมบท เป็นพระสงฆ์ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ ซึ่งแปลว่าผู้ที่มีปัญญาดุจพรหม ตั้งแต่บวชมาท่านไม่เคยสึกเลย ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง และเป็นพระสายเขมรที่มีอาคมขลัง ได้รับการยอมรับจากคนในพื้นที่และต่างถิ่นมานานหลายสิบปี โดยได้สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลมากมายหลายร้อยรุ่น ก็ได้รับความนิยมทั้งจากชาวไทยและต่างชาติเป็นอย่างมาก โอวาทธรรมคำสอน หลวงปู่หงษ์ มีดังต่อไปนี้ อย่าไปพูดถึงเจ้าถึงราชวงศ์ในทางที่ไม่ดี ถ้าท่านไม่มีบารมีมาเกิด ท่านก็เกิดเป็นเชื้อพระวงศ์ไม่ได้ จะเป็นบาปเป็นกรรมกับเรา สอง หัดเป็นคนปิดทองหลังพระ คือทำดีโดยไม่ต้องให้ใครเห็น เพื่อหวังให้ได้หน้าได้ตา ท่านว่าให้ดูพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นแบบ สาม คนเราเกิดมา ท่านว่าให้มีเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราก็ต้องจริงใจกับเขาก่อน สี่ คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างความดี ไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะ ร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหน ก็จะได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำสั่งสอน บุคคลอื่น ให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล แล้วต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย ห้า อย่าเอาแต่ทำตามใจ หรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่ง ฉลาด หรือดีเด่นกว่าคนอื่น ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเอง อยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาด ก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ